อ่ะรูปแบบการขนส่งระหว่างประเทศเรียนโลจิสติกมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยเนาะปี2ปี3ปี4รูปแบบการขนส่งเราแบ่งเป็นกี่รูปแบบเอ่ย ตอบให้ชื่นใจนิดนึงมีกี่รูปแบบ ห้า มีตั้งแต่อะไรบ้างถนนรางน้ำอากาศท่อ เวลาไปต่างประเทศเขาก็มีรูปแบบเท่านี้เหมือนกันเนาะแต่อาจารย์จะไปเน้นย้ำเรื่องของ multimodal transport มากกว่า ทุกๆรูปแบบก็มีข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบที่แตกต่างกันไป เราก็ต้องศึกษาดูว่าสินค้าเนี่ยนอกจากจะฟังที่ลูกค้าร้องขอมาแล้วว่า อยากจะใช้การขนส่งรูปแบบเฉพาะนะ สินค้าของฉันเป็นอย่างนี้ คุณควรที่จะมีการให้บริการหรือเปล่า ถ้าเรารับสินค้ามาแล้ว เราทำไม่ได้ เราก็ยังมีกลยุทธ์การว่าจ้างบุคคลภายนอกเข้ามาช่วย รูปแบบต่างๆที่บอกไป เราก็ต้องมีระบบการบริหารจัดการเลือกให้มันถูกต้องหนีไม่พ้น 5 รูปแบบทั้งหมด เพื่อที่จะช่วยให้มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากที่สุด รูปแบบที่ 1 เลยก็คือทางถนนรูปแบบนี้ก็คือ door to door service ทุกการขนส่งไปต่างประเทศ ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าสุดอยู่ที่สถานี สุดอยู่ที่ต้นทางปลายทาง ส่วนใหญ่ในปัจจุบันลูกค้าจะรอสินค้าอยู่ที่บ้าน ถูกไหมเอ่ย ถ้านำเข้าส่งออกมาสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศ แล้วว่าจ้างบริษัทของเรา สมมติเราเป็นบริษัทกขคบริษัทกขคเราจะต้องมีรูปแบบการขนส่งต่างประเทศก็คือทางอากาศ ทางทะเล เสร็จแล้วยังต้องมีทางถนนด้วยก็คือกระจายสินค้าไปถึงประตูบ้านลูกค้าให้ได้ ข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบตรงนี้หนูทราบดีหลายวิชาก็บอกอยู่แล้วแหละเนาะเรื่องของให้บริการที่มันเร็ว ให้บริการที่มันถึงที่ อาจจะเป็นข้อด้อยก็คือขนส่งได้น้อยค่าขนส่งอาจจะสูงมากขึ้น concept นี้เช่นเดียวกันเลยในต่างประเทศก็เป็นเช่นเดียวกัน ก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสม อาจจะดูเรื่องของเครือข่ายถนนหนทางให้มันครอบคลุมดู ตรวจสอบเส้นทางดู เส้นทางไหนไม่คุ้นชินก็อาจจะมีการ survey เข้าไปดูก่อนในต่างประเทศ ส่วนใหญ่ก็จะกระจายสินค้าด้วยใช้รถบรรทุกในต่างประเทศก็จะมีรถบรรทุกหลากหลายชนิด ต่อมาเป็นรูปแบบของการขนส่งชนิดที่ 2 ก็คือทางราง วงเล็บไว้ว่าทางบกเหมือนกันทางถนนกับทางรางรวมกันสองส่วนเนี้ย
ทางลงโลก
จะเป็นทางบกจะเป็นทางบก ส่วนใหญ่การขนส่งทางรถไฟในหลาย ๆ ประเทศที่เป็นประเทศ ที่มันเจริญเรื่องของด้านความเจริญด้านโลจิสติกส์เช่นสหรัฐอเมริกาต้นทุนค่าขนส่งค่อนข้างต่ำทำต่ำเพราะว่าอะไรก็คือเขาใช้ รถไฟเข้ามาช่วย เพราะว่ามันขนส่งได้ต่อครั้งได้เยอะๆเนาะหลายๆถ้าเราไป search ดูข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเราจะเห็นรถไฟโดยส่วนใหญ่ยุโรปจีน เกาหลี ญี่ปุ่น อเมริกาจะมีทั้งขนส่งผู้โดยสารค่อนข้างเยอะโครงข่ายครอบคลุมอยู่แล้ว รถไฟใต้ดิน ในญี่ปุ่นในเกาหลีเราจะเห็นบ่อย แต่ในการขนส่งสินค้าสัดส่วนจะมีที่อเมริกาและก็ประเทศจีนจะใช้รถไฟ เพราะว่าพื้นที่ของเขากว้างขวางจะไปทางถนนอย่างเดียวคงไม่ไหว ก็ใช้รถไฟเนาะหรือในต่างประเทศก็มีการเชื่อมโยงโครงการของรถไฟจีนลงมาในอาเซียนก็ยังเห็นได้อยู่ เรายังพอฟังข่าว เรายังพอเห็นภาพข่าว หรือในไทยเองก็มีการใช้ของการรถไฟ รถไฟไทยเชื่อมไปยังประเทศลาวผ่านหนองคาย แล้วก็ลงไปภาคใต้ของเราก็คือมาเลเซียด้วย ก็อาจจะมีการขนส่งทางรางเข้ามา ข้อได้เปรียบข้อเสียเปรียบอันนี้น่าจะพอทราบอยู่แล้วก็คือบรรทุกได้เยอะ แต่ว่ามันมีความล่าช้าใช้เวลาขนส่งค่อนข้างนาน อันนี้เป็นข้อดีข้อเสียของทางราง ต่อมาเป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยมในการขนส่งต่างประเทศ แล้วก็เป็นสินค้าเฉพาะอันนี้หนูทราบดี ง่ายดายมากเลยบทนี้เนาะทางอากาศของเราก็ต้องศึกษาเรื่องของ สนามบินยานพาหนะก็คือเครื่องบินแบบไหนบ้าง มีใครที่จะให้บริการได้บ้าง สนามบินแต่ละประเทศก็ต้องดูต้องทราบด้วย ค่าใช้จ่ายแน่นอนค่าขนส่งค่อนข้างสูง มันจะมีเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ค่าระวางที่ค่อนข้างแพง ต่อมาอีกหนึ่งรูปแบบรูปแบบที่ 4 3 กับ 4 ตรงนี้จะเน้นไปการขนส่งระหว่างประเทศ 4 ก็คือทางทะเล ทางทะเลร้อยละ 90 ของการขนส่งสินค้าทั่วโลก ใช้การขนส่งทางทะเลเข้ามาเป็นหลัก ประเทศที่มีชายฝั่งทางทะเล แล้วก็โดยส่วนใหญ่มีระบบภายในประเทศ เช่นแม่น้ำลำคลองเอื้อต่อการขนส่ง ก็จะเลือกการขนส่งทางทะเล ทีนี้ฟังคำถามคำถามหนึ่งการขนส่งทางทะเลหนูรู้จักหนูทุกคนรู้จักประเทศลาวเนาะประเทศลาวแล้วถ้าไปต่างประเทศอีกมี บางกลุ่มเลือกประเทศเนปาลประเทศเนปาลมีทางออกสู่ทะเลไหมเอ่ย ไม่รู้รู้จักเนปาลไหมเอ่ยไม่รู้รู้ไหมประเทศลาวรู้จักไหม มีทางออกสู่ทะเลไหม นะมีไหมเอ่ยสปชเรียนสปชป.2 มาประเทศลาวเพื่อนบ้านของเราไม่มีทางออกสู่ทะเลแต่เขามีการขนส่งทางทะเลได้ไหมเอ่ย ได้เพราะ แม่น้ำอ่ะแล้วได้เพราะ เรือสามารถเข้าไปได้ เอาเรือเดินสมุทรประมาณ10,000-20,000ตู้แสนตู้คันลำใหญ่มากเลย ประเทศลาวเขาจะไปทางน้ำได้ไหมเอ่ยโอ้โหไม่งั้นผู้ประกอบการประเทศลาวเขาคงแบบตายพอดีเลย ไปแต่ทางอากาศไปแต่ทางอากาศ เฉลยสักนิดนึง การขนส่งทางทะเลเราเป็นผู้ประกอบการ เราเป็นสมมุติเป็นคนชนชาติประเทศลาว เราสามารถมีการขนส่งทางทะเลได้ เช่นเดียวกัน โดยอาศัยประเทศข้างเคียง โดยอาศัยพื้นที่ของประเทศข้างเคียง เช่นฟังดีๆ ประเทศลาวเป็น landlocked เขาเรียกว่า landlocked ก็คือ land ก็คือ LAND land ที่เป็นพื้นดินนี่แหละ แล้วก็ lock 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 ก็คือเหมือนถูกปิดกั้น landlock ก็คือไม่มีทางออกสู่ทะเลพรมแดนที่เป็นพื้นดินล้อมรอบหมดเลย วิธีการจะขนส่งทางทะเลได้ในต่างประเทศเนาะประเทศต่างๆ เราเนี่ยจะใช้ประเทศเพื่อนบ้านที่มีแผนที่พื้นที่ติดกับทะเล เช่นลาวก็อาจจะขอเวียดนามขอเป็นเส้นทางการขนส่ง ลงสินค้าที่ท่าเรือที่ประเทศเวียดนาม แล้วใช้รูปแบบทางถนนนำสินค้าเข้ามาในประเทศลาวได้ ประเทศลาวก็ยังสามารถมีต้นทุนต่ำได้อยู่ เพราะว่าใช้เส้นทางทางบกปริมาณไม่เยอะ แต่ใช้เส้นทางทางทะเลที่มาจากหลากหลายประเทศได้ โดยอาศัยประเทศเพื่อนบ้าน อาศัยประเทศไทยก็ได้นำสินค้าขึ้นที่แหลมฉบัง แล้วก็ส่งไปทางถนนออกหนองคายแล้วเข้าประเทศลาว หรืออีกด้านหนึ่งจะไปทางเวียดนามเข้ามาประเทศลาวก็ได้ อันนี้คืออาศัยความร่วมมือกับภาครัฐเนาะรัฐบาลสองประเทศจะต้องมีการเซ็นสัญญาความตกลงร่วมมือกันในการขนส่งข้ามแดน หรือเรียกว่า cross border cross border ก็คือเส้นกั้นข้ามเขตแดนกัน โดยสินค้าจะต้องไม่ถูกเปิด ไม่ผ่านวิธีการศุลกากรในประเทศนั้น ก็คือง่ายๆ ของที่จะไปประเทศลาวขึ้นฝั่งที่ไทยจะไม่มีการตรวจ จะใช้เป็นเพียงทางผ่านไปเฉยๆ การตรวจสอบสินค้าเพื่อจะเก็บภาษีนำเข้าจะถูกเก็บอยู่ที่พรมแดนประเทศลาว ของไทยไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลย อำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนบ้านของเราขึ้นสินค้าไปบางคนทำประเทศเนปาล ประเทศเนปาลก็เป็น landlocked เหมือนกัน ประเทศเพื่อนบ้านด้านล่างที่สำคัญเลยก็คืออินเดีย เราอาจจะขึ้นฝั่งที่อินเดีย แล้วก็ใช้ทางถนนเข้าไปยังเนปาลก็ได้ถ้าอยากจะใช้การขนส่งทางทะเล ส่วนใหญ่ก็อาจจะใช้ทางอากาศบินตรงไปเลยประเทศไม่มีทางออกสู่ทะเลก็ไม่เป็นไร ไปทางอากาศอย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าไปทางอากาศอย่างเดียว อาจารย์ว่ามันจะต้นทุนสูง ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เพื่อนบ้านเนี่ยแหละ เป็นพรมแดนการเข้าไปนำเรือไปจอดที่อินเดีย แล้วก็ใส่รถบรรทุกขึ้นไปยังเนปาลได้ด้วย เช่นเดียวกัน อันนี้คือประเทศ landlocked ก็จะได้ทราบเรื่องของการกระจายสินค้าทางทะเล ทุกประเทศทำได้หมดเนาะทุกประเทศทำได้หมด สุดท้ายเรื่องของการขนส่งทางท่อการขนส่งทางท่อก็อย่างที่บอกไป คนไปไม่ได้เนาะไปได้แต่สินค้าเฉพาะอย่างเป็นของเหลวผลิตภัณฑ์น้ำมัน อยู่บนดินอยู่ใต้น้ำก็ได้ ส่วนใหญ่การขนส่งทางท่อจะไม่มีการขนส่งระหว่างประเทศ ส่วนใหญ่เส้นท่อเนี่ยจะถูกใช้งานภายในสินค้าจะถูกใช้งานอยู่ในประเทศต่างๆ ลองมาดูรูปแบบการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบบ้างหนีไม่พ้นอยู่แล้วในการขนส่งต่างประเทศ Multimodal Transport ใครไม่รู้จักบ้าง ตรงนี้น่าจะไปเร็วได้ ใครไม่รู้จักเลยต้องการคำอธิบาย พูดก่อน Multimodal Transport มีกี่รูปแบบ ต้องเป็นกี่รูปแบบ 2 3 ไม่ได้เหรอ 2 รูปแบบขึ้นไปต้องตอบแบบนี้เนาะ2รูปแบบขึ้นไป ที่จะผสมผสานความเหมาะสมขึ้นมา ดูตัวอย่างคร่าวๆก่อน เบื้องต้น Multimodal Transport ก็จะเกิดขึ้นอันเนี้ย ต้นน้ำเนี่ยส่วนใหญ่การที่จะหาวัตถุดิบ การที่วัตถุดิบผลิตมาเสร็จแล้วเคลื่อนไปยังผู้ค้าส่งผู้ค้าปลีกส่วนใหญ่จะใช้รูปแบบครบทั้งหมด 4 รูปแบบตัดทางท่อออกไปนะลูกเนาะมีถนน รางน้ำอากาศ ตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบ อาจจะจัดหาจากต่างประเทศเข้ามา มี Multimodal Transport เกิดขึ้น เมื่อผลิตเสร็จแล้วจะส่งไปให้ลูกค้า ลูกค้าคนนี้ได้รับสินค้าแล้ว พออยู่ภายในประเทศอาจจะใช้รูปแบบน้อยลง อาจจะใช้รูปแบบน้อยลง เบื้องต้นผลิตเสร็จส่งไปทางทะเล แล้วก็ส่งไปยังลูกค้าผู้ค้าส่งผู้ค้าปลีกอยู่ปลายทาง เขาก็จะใช้ทางถนนเข้ามา อันเนี้ยทะเลบวกถนนก็จะเป็น multimodal transport สองรูปแบบขึ้นไป ไม่มีข้อกำหนดตายตัวว่าจะใช้อะไรผสมกัน จะไม่ใช้รูปแบบเดียวกันผสมกันอันนี้ไม่ใช่ จะบอกว่า multimodal transport คือ sea กับ sea ไม่ใช่ จะต้องมีรูปแบบอื่นๆ เช่น sea กับ air sea กับ road sea กับ rail ก็ได้เนาะอันนี้คือรูปแบบ multimodal transport คอนเซปต์มีตรงนี้ 2 บรรทัด 3 บรรทัดตรงนี้ลูก อาจารย์ขีดไว้ให้แล้วไม่รู้มีในนั้นมีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีก็ขีดไฮไลท์สักนิดนึง เรียนมาหลากหลายวิชาก็ทราบอยู่แล้ว ใช้รูปแบบ 2 รูปแบบขึ้นไป 3 รูปแบบ 4 รูปแบบก็ได้ แต่ถ้า 4 รูปแบบ 3 รูปแบบเนี่ยต้นทุนมันจะเยอะ ส่วนใหญ่เขาก็ประมาณ 2 รูปแบบ ภายใต้ผู้บริหารจัดการการขนส่งผู้เดียวบริษัทเดียว แล้วก็สัญญาการขนส่งฉบับเดียว ตัวอย่างของอาจารย์ก็คือ อาจารย์บอกอยากได้สินค้าชนิดหนึ่งจากญี่ปุ่น อาจารย์ก็ว่าจ้าง DHL เข้ามา อาจารย์บอกอาจารย์นั่งอยู่ที่บ้านเฉยๆนี่แหละ สินค้าก็ต้องเดินทางมาจากญี่ปุ่นมาให้ถึงบ้านของอาจารย์ ลองมองดู ถ้าเราเป็นผู้ได้รับโจทย์นี้สมมติพวกเราเป็น DHL DHL ถือเป็นผู้ขนส่งเพียงรายเดียวที่มีการให้บริการกับอาจารย์ สัญญาก็เซ็นสัญญากับอาจารย์ อาจารย์เซ็นสัญญาสั่งให้ DHL ช่วยขนสินค้ามาให้อาจารย์จากญี่ปุ่น นี่คือผู้ขนส่งรายเดียว สัญญาการขนส่งรายเดียว DHL ก็มีหน้าที่ไปบริหารจัดการรูปแบบการขนส่ง จากญี่ปุ่นมาถึงไทยจะทำอะไรก็ได้ อาจารย์ไม่ทราบ อาจารย์เป็นลูกค้าเนาะอาจารย์ไม่ทราบ คุณก็ไปบริหารจัดการอาจจะไปทางทะเล มาขึ้นฝั่งเสร็จแล้วก็ใช้รถบรรทุกขนส่งมาให้บ้านอาจารย์ หรืออาจารย์บอกต้องการเร่งด่วนใช้ทางอากาศเข้ามาก็ได้ แล้วก็ขนมาให้อาจารย์ที่บ้านโดยใช้ทางถนน อันเนี้ยอย่างที่บอกส่วนใหญ่จะมีบริษัทบริษัทเดียว ผู้ขนส่งเพียงรายเดียว แล้วก็ทำสัญญาครั้งเดียวฉบับเดียวกัน แล้วก็เลือกรูปแบบ 2 รูปแบบขึ้นไป ลักษณะก็คืออย่างที่บอกนี้ลงรายละเอียด 2 รูปแบบขึ้นไป ทั้งในประเทศและต่างประเทศ domestic และ international แล้วก็ใช้สัญญาฉบับเดียว คิดค่าขนส่งเดียวกันตลอดเส้นทางด้วย ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนรูปแบบไปใช้รูปแบบไหน มาดูประเภทตรงนี้ง่ายดายใครแปลไม่ออก ถ้าถามเป็นภาษาอังกฤษแปลได้ไหมเอ่ย มีเนาะ แต่ว่าจะเป็นเชิงประยุกต์เนาะ บางคนบอก โอ๊ย เหมือนเรียนวิชาขนส่งกับอาจารย์เลย เดี๋ยวมันไม่เหมือนกันแน่นอน มีประยุกต์อย่างอื่นเข้าไปให้ Sea กับ Air ไปทางไหนบ้าง Sea ทะเล Air อากาศ ใช้อันไหนขึ้นต้น Sea ขึ้นต้นใช่ไหมเอ่ย สัดส่วนของ Sea ก็จะเยอะขึ้น จะมากกว่าทางอากาศ Air กับ Truck ก็คืออากาศกับทางถนนเนาะ ทางถนนรถบรรทุก Sea กับ Rail Air กับ Rail มีทั้งสองส่วนทั้งไปทางอากาศกับทางราง อีกส่วนหนึ่งทางทะเลกับทางราง ในต่างประเทศส่วนใหญ่ ถ้าส่งไปต่างประเทศเสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ย สมมุติอาจารย์ส่งไปด้วย Sea ไทยไปอเมริกาแล้วกันไปทางทะเลเสร็จ ภายในประเทศที่เขามีระบบการขนส่งทางรางที่มีประสิทธิภาพ ก็จะต้องถูกเลือกใช้ทางรางนี่แหละ ส่วนใหญ่ติ๊ก3กับ4ไว้สักนิดนึงในต่างประเทศจะเป็นรูปแบบนี้ส่งสินค้าจากต้นทางไปแล้วด้วยระบบที่มันจะเชื่อมโยงได้ก็คือ Sea กับ Air ใช่ไหมเอ่ย เบื้องต้นออกจากไทยไปทางทะเลทางอากาศ เสร็จแล้วพอไปประเทศที่มันมีความเจริญด้านการขนส่งทางราง เขาก็จะมีโครงข่าย ญี่ปุ่นก็มีเชื่อมโยงเส้นทางรถไฟ จีน ทางอเมริกาหรือยุโรป ส่วนใหญ่ 3 กับ 4 จะเป็นรูปแบบที่สำคัญ ก็จะใช้เคลื่อนย้ายสินค้าได้ 5 ก็คือเรื่องของผสมผสานมากกว่า 2 รูปแบบ 3 รูปแบบ ส่วนใหญ่จะไม่มี 4 รูปแบบ จะเยอะไปวุ่นวายไป 4 รูปแบบต้นทุนแพงแน่นอน 3 รูปแบบนี้ก็จะถ้าเป็น 3 รูปแบบ 2 รูปแบบขึ้นไปมากกว่า 2 รูปแบบก็จะมีน้อยแหละสำหรับจุดที่มันเข้าไปไม่ถึงจริงๆ หรือมันยากลำบากในการขนส่ง ก็อาจจะมีรูปแบบที่ 3 เข้ามาช่วยในการ support โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปแบบ Sea กับ Air บวกกับทางรางหรือไม่ก็ทางถนนก็พอละสองรูปแบบจบ ต่อมาเป็น Land Bridge เนาะ Land Bridge ก็คือ Sea Land Sea อันนี้เป็น 3 รูปแบบโดยเชื่อมลักษณะใช้ สิ่งตู้สินค้าบรรจุสินค้าต่อเนื่องจากทะเลด้านหนึ่ง โดยใช้ทางถนนเชื่อมตรงกลาง แล้วก็ไปทะเลอีกด้านหนึ่ง ใช้สำหรับประเทศที่มีกลุ่มแผ่นดินขวางกั้นระหว่างสองฟากฝั่งทะเลอ่ะเช่นภาคใต้ของเราเป็นไงเอ่ยด้ามขวานของเราเห็นทะเลสองฝั่งใช่ไหมเอ่ย มาถึงจากทางอินเดียมาจอดเรือ ที่สมมติทางภูเก็ต แล้วก็ข้ามฝั่งมากระบี่นิดนึงท่าเรือแถวกระบี่สมมติเนาะแล้วก็เอาลงจากเรือใส่บนถนนข้ามประเทศข้ามภาคใต้ของเราไปฝั่งอ่าวไทยต่อเนื่อง จากอันดามันขึ้นบกแล้วก็ลงเรือต่อฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ขึ้นไปส่งสินค้าอันนี้คือ sea ขึ้นบกมาเป็น land แล้วก็ลงทะเลอีกรอบหนึ่งคือ sea ตรง land bridge ก็คือตรงแผ่นดินตรงกลางนี่แหละเนาะเขาเรียกว่า land bridge